น้ำกันได้ แล้วมีไข่แผงมาวิเศษก็จะมีจากหลาย ๆ ที่ไออย่างอย่างรังเนี้ยเอาอ่ามาจากแม่ลาวเชียงรายแล้วอ่ะหนูก็จะเก็บชันของชันโรงนะคะมาวางไว้เดี๋ยวขุดกลับไปทำรังเหมือนเดิม อย่างที่บอกว่าแล้วอย่างไอ ไอรังธรรมชาติอ่ะหนูจะไม่ได้เก็บมาเพื่อการบริโภคเลี้ยงชันโรงด้วยกันนะคะถ้าสมมติว่าเขาเขาปลูกฝักวานิลา เราก็ เอามาดัดแปลง ให้มันตรงกับ เราก็มาดัดแปลงให้มันตรงกับ น้ำผึ้งชาลงใน สวนมะยงชิดกลับมา ก็ทีนี้เราก็จะยิ่งเรามีเครือข่ายเยอะเท่าไหร่เราก็จะได้ความ เราจะได้ความแตกโต๊ะมีหมด โต๊ะตัวนี้ก็มี ความที่ยิ่งเข้าทุกซอกทุกซอยยิ่งฝั่งอัมพวายิ่งทุกซอยอ่ะก็จะไปเห็นว่าเขาเลี้ยงอะไรก็ไม่รู้ ก็เลย อืมเอาเมื่อก่อนในบ้านนี้ก็มีใช่ไหมใช่มีอยู่แล้วค่ะเดิมหนูหนูเริ่มจากต้นมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆคนเขารู้ว่าเราชอบเขาก็เอามาให้คนบางบางครั้งเนี่ยเราเห็นแล้วสงสารแล้วก็
ทำที่โรงเรียนวัด
มณีลอย
ใช่ผอให้นักเรียนทำ
อ่า
เพราะเราลดต้นทุนได้
ใช่ค่ะพอเคยมานี่มีห้าร้อยลังไปแล้ววันนี้นายก็เป็นคนมามาดูทีแรกหนูขึ้นทะเบียนเกษตรได้แล้วที่หนู นายมาที่มาดูแล้วว่าจริงๆเรามีจริงเราทำจริงเราก็เลยสามารถเป็นเกษตรกรได้ ใช่ค่ะเมื่อก่อน อันนี้เป็นโรงงานไปเข้าร่วม ตัวใหญ่เลย
อันนี้ต้นอะไรมีดอกด้วย
อันนี้ควร เนี่ยในนี้มี
อืม
รังเนี้ยนานแล้วนั่นหัวเรืออันนี้เป็นหัวเรือเก่า
ไหนอะหัวเรือ
เนี่ยหัวเรือพี่เนี่ย
แล้วมันไปอยู่อ๋ออยู่ในเรือ
ใช่เขาอยู่ในหัวเรืออยู่ในโพรงหัวเรือ
อ๋อ
ดูดูลักษณะปากรัง
ครับ
นานหลายปี
โอ้ทุกทุกที่มีอยู่หมดเลย
มีหมดค่ะ มีหมดไอตอนเนี้ยสามสี่ลังเต็มไปหมดเลยหัวท้าย
เออนั่นน่ะตามรูมีหมดเลยนะ
ใช่ อยากอยู่ตรงไหนอยู่เลยเดี๋ยวหนูมีมีวิธีหนูหนูมีวิธีของไอสัตว์เล็กสัตว์น้อยอื่นไง เมื่อก่อนไล่ไล่
ไอ้นี่มันทำตรงนี้
แล้วอ่ะหนูก็จะเก็บชันของชันโรงนะคะมาวางไว้เดี๋ยวขุดกลับไปทำรังเหมือนเดิม อย่างที่บอกว่าแล้วอย่างไอ ไอรังธรรมชาติอ่ะหนูจะไม่ได้เก็บมาเพื่อการบริโภคเนี่ยเต็มเลยเนี่ยชันโรงทั้งนั้นเลยหลากหลายสายพันธุ์เลยอยู่ในชามเดียว เขาจะมาเก็บเกสรแรกนะน้ำผึ้งที่หนูเก็บมาตามศาลพระภูมิบ้างตามอะไรบ้างเต็มชามเลยนะผมกินวันเดียวเหลือแค่เนี้ย ถ้าไปไปเจอที่อื่นอ่ะหนูก็ไปเห็นนะทีแรกหนูก็ไม่กล้าเปิดบ้านให้ใครเข้ามาดูนะเพราะว่าหนูว่าเอ้ยบ้านเรามันรกหรือเปล่าบ้าน
ไอ้ที่เขาสวนลิ้นจี่นี่เขาบอกว่าน้ำหวานนี่เขามันจะออกเปรี้ยวๆไหม
อ่ะเอออันนี้ก็เปรี้ยวค่ะมันเขาบางทีเขาก็อยู่กับไปกินมะนาวไปกิน
เดี๋ยว อ๋อ
เขาหมักมันมีการหมักบ่มอยู่ในกระเป๋าน้ำหวานค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งทำจากยางไม้เพราะรสชาติน้ำผึ้งชันโรงก็จะมีเปรี้ยวอมหวานแตกต่างจากเอ่อผึ้งโพรงทั่วไป
อืม ครับ อืม
เขาจะมีการเปรี้ยวอมหวานมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อร่างกายด้วยค่ะ
ครับอืม ครับครับเสร็จแล้ว
เอามอเตอร์ไซค์ไม่ใช่ไฟแนนซ์นะแต่ยึดได้
อืม
ไม่ใช่ไฟแนนซ์ชันโรงเนี่ยแต่ยึดได้
เยอะมากเลย ไหนฝักยาอันนี้ใช่ไหม
นี่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันต้นมันเป็นยังไงอะ
ต้นมันเหมือนถั่วเลยค่ะ
แล้วเราใส่เพื่ออะไรอะ
เขาวิทำไมทำลองทำแบบนี้ได้ด้วยอะไรเงี้ย
บอกเปรี้ยวอะ
ใช่เปรี้ยวอมหวานแล้วก็มีกลิ่นหอมของฝักยา
เฮ้ยอยากจะฝักแบบนี้เหรอ
ใช่ ทีแรกก็หนูไม่เชื่อเราเราต้องดูแลให้เขา
มีการฝักเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ ฝากเลี้ยงแล้วเราก็จะดู
บอกว่ามันฝัก ได้แล้วค่ะลูก มันเปรี้ยว
ใช้ปูนปูนฉาบเนี้ยแล้วไปล่อบนเขา
เออ เหรอ
อืม
แล้วแบกเขาขึ้นลง มา
อย่างนี้พันธุ์อะไรคะที่
อันนี้ไข่แผงค่ะ
ไข่แผงนะ
ใช่ไข่แผงในใน ในภูมิปัญญาของเขาอ่ะ
อันนี้อันนี้จากไหนนะ
อันนี้ของแม่ลาวเชียงรายค่ะรุ่งอรุณรุ่งอรุณเชียงใหม่เขาเรียกรุ่งอรุณเชียงใหม่
แม่ลาอืมจากเชียง
พันรุ่งอรุณที่บ้านหนูได้ น่าจะครึ่งปีละครึ่งปี
อืมได้น้ำหวานยัง
ได้ได้ค่ะแล้วก็แยก
น้ำหวานดีไหมเนี่ย
แยกไปหลายรอบแล้ว
เปิดได้ไหมเนี่ย
ถ้าเปิดเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างมืดอ่ะหนูยังยังทำเขาอยู่ในแบบเดิมอยู่เลยยังยังไม่อยากรบกวนเขาเพราะว่าเขาเขาถูกย้ายบ้านมา
อุ้ย เหรอ อ๋อเหรอ อ๋อ เหรอ
ยางไม้แหล่งอาหารอะไรค่อนข้างจะจะไม่เหมือนไอ้แฟนหยิบไปดูอ่าคนคนนี้เขาเขาจะเป็นคนแยกส่วนคนแยกคนทำเลยเพราะว่าสายงานเขาว่าเขา
เดี๋ยวพี่พี่อยากดูที่มันเป็น เหรอ อื
อันนี้เขาจะแยกเขาจะดูแลเรื่องแยกขยายส่วนหนูก็จะ
ม
present แล้วก็ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
อืม
เราเรา
คุณคุณดูนี่คุณนี่มานี่
อืม
ใช่อันนี้เก็บภาพได้เลยอันนี้จะลิงมากให้น้ำหวานเร็วมาก
เฮ้ยมันเหมือนเยอะแล้วอะ
ตัวเป็นเริ่มเลย
เหรอ
ใครเข้ามาก็อยากเห็นรังนี้โอ้ตัวเขาใหญ่เนี่ย
เหรอ โอ้มันพอเหรอ
โอ้เขาไม่ดุไม่ดุร้าย
ไห่ด้วยนี่อันนี้ไห่ด้วย
นี่ไห่
คุณ โอ้
อันนู้นอันนู้นสวยนะอันนู้นสวยน่าถ่ายไว้ อันนี้สวย
อืม
โอ้
พอแล้วกินพอแล้ว
ต้องยืนด้านนี้
น้องไม่
ยะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่น่าทึ่งอ่ะหนูยังเพราะว่าเขาเขาอยู่ทั้งแถบมันมันเป็นสารพอพลิสอะค่ะ
อ๋อ
ที่มาช่วยลดอาการอักเสบคือตัวนี้เลยตัวยางไม้เขา
อืม
พอเขาเก็บน้ำหวานเข้าไปก็เกิดการ สวยอันอันนี้สวยใครเข้ามาก็ก็ก็ขอดู เป็นสายพันธุ์ที่เก็บน้ำหวานได้เยอะแต่ทางบ้านบ้านเรา
โอ้เหรอ
เหรอ
คำสั่งของนางพญาหนึ่งรังมีนางพญาหนึ่งตัว
เหรอ
คำสั่งนางพญาเด็ดขาดถือใช่อ๋อหนูหนูไปเริ่มเริ่มพักหลังหนูเริ่มเริ่มแบบ เออเราต้องออกไปให้ความรู้บ้างแล้วนะอะไรเลย
เอ๊ะดูสิโหดู
นี่นี่นี่
ดูไอ้กระเป๋ามันอะ
อืม
ตูมใหญ่เลย
โอ
นี่คืออะไรมันนะ
้
นี่สายพันธุ์อีสาน
อืม
แต่ก็มาเลี้ยงที่บ้านหนูได้หกเดือนฮะ
อืม
ก็น่าจะเกือบปีแล้วล่ะ
อืม แต่ตัวใหญ่นะ
เนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มอยู่ได้แล้วอาศัยได้เพราะว่าเขาเริ่มมีมีมีอาการแยกรังแล้วเนี่ยหนูจดไว้
อื
อืม
ม
อ๋อพอก่อนเขากัดจนเมื่อยเดี๋ยวเขาก็ก็คางทางขาออกเอง
อืม
เหรอ
เพราะเราชินกับเขาเขาไม่
ไม่ต้องไปรบกวนเขาเยอะหรอกคุณ
ใช่ใช่หนู
แค่นี้แหละ
นี่แหละ
อืม
ริมริมนี้เดินได้นะพี่ข้างหลังมีนาฬิกา
อืม
อยู่เองทั้งหมดอยู่เองทางบ้านหนูมันหนาแน่นะมันก็เลยเลือกหนูเลยแบบเอาเลยจ้ะเธออยากอยู่ตรงไหนเธอเลือกเลย
อืม
เธอเลือกได้ตามใจชอบอยู่เอง ใบนี้อยู่มาอยู่กันจากจากปากทางลังนี่ทำหักไปหลายรอบแล้วนะเนี่ย
อืมเนี่ย
หลายปีพันเดียวกัน
อืม
แต่ เลี้ยงเลี้ยงอันนั้นเลี้ยงเลี้ยงในใน ก็มีด้านนี้ ด้านนี้จะแปลกเยอะแต่จะต้องระวังหัวหน่อย
อ๋อในตอไม้นี่นี่ตอมะพร้าวเนาะ
ใช่
เรารู้ได้ไงว่าเวลาที่จะเอาน้ำหวานเขาว่าเมื่อไหร่
ออม เออแล้วถ้าเป็นตามกระบอกไม้เออกระถางต้นไม้เนี่ยก็มี มี
โอ้
มีหมดเลย
ที่นี่เลี้ยง
ใช้ด้วย มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเลย
นู่นนะนะ
ใช่ค่ะมอเตอร์ไซค์อะ
เออ
เขียนได้หมดคุณเขียนไป
อันนี้ก็จะเป็นกระบอกเคี้ยวตาลเก่าๆเนี่ยไม่ต้องใช้สารล่อเลยอยู่เอง ไม่ต้องไม่มีมีมีดตาลมีมีมีดตาลเสียบอยู่เลยนะ
อื
มีดอันมีดตาลเสียบอยู่เราดึงออกไปแล้วเนี่ย
ม
นี่คือดอกไม้ที่เขาชอบเลยนะเต็มเลยตุ๊ดตุ๊ด
เราต้องปลูกดอกไม้ไว้นะ
ใช่ค่ะ
ไว้เป็นไอ้นี่นะ
โอ้
เต็มเลยเห็นไหมเป็นฝูง
เออ
นู่นดูข้างบนนะเต็มเลยค่ะ
นี่คืองานสลีเขาชอบน้ำหอม
เพราะว่าออกดอกทั้งปีด้วยนี่คืออาหารหลักๆเขาเลยนะออกดอกทั้งปี
อ๋อ
แล้วก็เจ้าเจ้ารักแรกพบนี่อีกโอ้โหดูดิตอมกันอย่างเมามัน
อุ้ยอันเนี้ยเยอะนะนี่ไงน้องพี่เห็นแล้วแหละเต็มเลยเนี่ยได้กี่เดือนแล้วเราจะสมควรที่จะเก็บ
ใช่ เราจำได้เราจำหนูจะจำได้ทุกรังในบ้านหนูจำได้กองมอเตอร์ไซค์
เรา
เออ
พี่ว่ามันก็น่าจะเลี้ยงง่ายแต่ว่าถ้าแถวนั้นมันสารเคมีกับฉีดยามันก็ไม่มา
ใช่ใช่ไปอยู่ในไมโครเวฟ
เออเออ
แต่ลักษณะการแยกพอหนูแยกปุ๊บน้องเขาแปลกๆดูไม่บินดูไม่อะไร
อืม เอาแล้วแล้วน้ำหวานที่มันอยู่ในมอเตอร์ไซค์นี่จะเอาออกยังไงอ่ะ
ไม่ได้เอาออกค่ะหนูปล่อยปล่อยให้เขาแยกขยายเองตามธรรมชาติแล้วทำรังล่อไว้ตรงเนี้ยคือคือจุดที่มันแยกรังเองบ่อยมากเลยหนูทำรังล่อไว้เขาเข้าอยู่เอง
อ๋อ อืม แยกไอ้ก็คือดัก
ใช่อันนี้คือรังแม่หนูก็จะให้เขาหลักเป็นรังแม่เลยแล้วคือเขามาอยู่ในบ้านหนูถึงเวลาเขาก็จะแยก
อืม
อืม
ขยายเองเมื่อมีตัวนางพญาเกิดใหม่เขาก็จะพากันไปพญาใหม่ไปอยู่ได้ไหม
อืม อื
เราก็จะทำรังล่อไว้ให้เขา
ม
ทุกรังเนี่ยหนูจำได้หมดนะกว่าบางบางรังนี่ไม่ได้ซื้อมาด้วยเงินต้องซื้อมาด้วยแบบแลกมาด้วยใจไปอสมด้วยไงดูแลเขาอะไรเขานะ
อืม เต็มบ้านเลย
แต่ละที่ก็ แต่ละรัง ถือว่าเลี้ยงในที่เดียวกันนะสองรังยังแตกต่างกันเลยมันขึ้นอยู่กับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าไอ้ชาโลมันไปเอายางอะไรมาบางรังช่วงสะเดาออกค่ะพี่น้ำผึ้งชาโรงขมหวานนี่ลักษณะนี้แยกขยาย
อืม
เนี่ยค่ะ
อืมเหรอ
อันนั้นคือ
อันเนี้ย
อะไรอ่ะ
พัดลมแกนพัดลม
พัดลม นี่กำลังแยกขยาย
เขาเขารู้ได้ไงว่ามันขยาย
นี่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยประจำ นี่ในมอเตอร์ไซค์ในล้อ
อืม
อืม ยึดหมดเลย
ยึดหมดอยู่หมดในนี้ก็มีนี่
อืม
อืม ที่ถังขยะนี่ก็มีนะแต่ยังอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ อย่างมันทนความร้อนไม่ได้มากมากๆถ้าถ้าประมาณสี่ชันกับยางไม้ของเขาอ่ะมันมันละลายด้วยความร้อนค่ะ
อืม ครับ
หนูก็เลยจะต้องเวลาเนี่ยมันจะมีต้องเปิดน้ำพอกลางวันต้องเปิดน้ำช่วย
อืม ในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมีหมดเลย
มีค่ะมีหมดเลยใช่ค่ะ
ทุกรังเลย โอ้
นี่อันนี้น่ารักพี่เห็นไหมหนูล้างชามหนูคุยกับมันทุกวันเลยในกา
ไหน อันไหนอะ อะไรโอ้ในกานี่นะว้า
ใช่ ค่ะ
โอ้ย
หนูล้างชาม
เออ
ล้างชามนี่ร้องเพลงเขาฟังทุกวัน
เหรอ เหรอ โอ้
คืออ้าวเผลอมาดูอีกทีอ้าวเข้าเอง
อ่าถ้าอยู่แล้วเราก็ไอ้ปล่อยเลย
ปล่อยเลยค่ะวันนั้น บางรัง จับจำได้ว่าเขาเข้าช่วงไหนหนูก็จะมาเขียนไว้ว่าเขาเข้าเวลาไหน
อืม
วันไหน เนี่ยดูเลยเช้ามาผี วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ที่ที่เอ่อวิสาหกิจชุมชนขุนด่านจังหวัดนครนายก
อืม
พี่เขายังบอกเลยว่าวันนั้นคนคนที่นั่นน่าจะเยอะคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องการเพาะเลี้ยงทางมายา เพราะว่าถ้าอนาคตอะหนูว่ามัน
ขวดเล็กขวดขวดกลางก็เจ็ดร้อย
ใช่ ใช่
นี่ขวดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบบักหมักบ่มวานิลาค่ะ
อืม
อันนี้ไม่ได้บ่มค่ะ
ไม่ได้บ่มใช่ไหมล้วนๆนะ
เป็น origi ใช่ค่ะ เป็นขนเงิน original เลย ไม่ได้บ่มนะ
อันนี้อันนี้อันนี้บ่มวานิลานะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่อันนี้บ่มวานิลาเนี่ยอุ้ยใครเข้ามาได้ชิมนะ มี
อืม
ติดใจทุกคนเลย
ชิมหน่อยนะ
ใช่ แล้ววิธีกระบวนการที่จะที่ที่จะเอาเขามาหมักเนี่ย ต้องมาแหกเขาเอามีดกรีดกรีดเบาๆออก
อันนี้บ่มกี่วันนะคะ
อันนี้บ่มหกเดือนขึ้นไปค่ะ น่าจะมีแปดเดือนแล้วล่ะอันเนี้ย
อ่าชิมแล้วเป็นไงอ่ะ
รสชาติมันอมเปรี้ยวหน่อยๆแล้วมันมีกลิ่นหอม
มันหอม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 
อืม
หอมคุณลิ้นชาวต่างชาติ
เหรอ
อืม
ใช่ค่ะโอ้โหชาวต่างชาติชอบเลย
อืม
อุ้ยทำไมนี้ได้ด้วยเหรอ
แล้วอย่างเงี้ยราคาพันแปดนี่มันมันมัน
ห้าร้อย มิลลิลิตร
ห้าร้อยมิลลิลิตรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยวครึ่งลิตร
ครึ่งลิตรครึ่งลิตร
ครึ่งลิตรนะโอ้
ค่ะ
โอเคแล้วไอ้ที่ถ้ามันไม่บ่มล่ะ
ถ้ามันไม่บ่มอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้สองร้อยมิลลิลิตรอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ
โอ
แล้วก็จะมีอีกขนาดหนึ่งค่ะ
้
บางคนก็ก็จะซื้อขนาดนี้เก้าสิบมิลลิลิตรนะคะ
อ๋ อ
อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาท
อืม อืม
แล้วเอาไปกินเนี่ยมันไม่เป็นเบาหวานเหรอ
อ๋อ
เป็นไหม
ทุกอย่างอ่ะพี่ถ้าเราทานในปริมาณที่มากมันมีผลต่อร่างกายอยู่แล้ว
อ๋อ
ทานแค่วันละหนึ่งช้อนชาหนูว่ากำลังดี
อืม
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาเพราะตัวหนูเองหนูก็ทานหนึ่งช้อนใช่ก่อนนอนช่วยให้หลับสบายด้วยตื่นเช้ามาเรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าทำให้การทำงานส่วนในในตัวของสบู่เนี่ยหนูก็จะเอ่อเริ่มแรกเลยหนูก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์พักคอย
หนึ่งช้อนชากาแฟเนาะ เอ อ อืมปักไว้ข้างหลัง
เมื่อก่อนหนูก็เลี้ยงกันเหงาๆแอบไม่รู้อะไรไม่มีทิศทาง
คุณนี่นี่เอานี่มานี่คุณปึ๊บอืมคุณ
หนูก็แค่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งอะพี่
คุณเอาตั้งสวยๆไหม
ใช่ไม่ใช่ไอไอมันจะแล้วแต่แล้วแต่ให้ลูกค้าเขาเลือกบางบางบางคนก็จะเป็นรุ่นนี้ร้อยห้าสิบแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระถินเทพาก็จะสองร้อยใช่ค่ะ
อืม
ถ้าลังสวยๆก็จะแพงหน่อย อันนี้แล้วเราเราทำมาหลากหลายให้ลูกค้าได้เลือกเลยว่านั้นก็บอกกล่องนี้แต่สำหรับหนูอะที่หนูทดลองเลี้ยงมาชันโรงมันสามารถอยู่ได้ทุกที่
ไอ้ไอ้นี่ไม้อะไรมันแดงๆ
ไม้สักเหมือนกันค่ะ แต่หนูหนูทาสีหนูทาสีย้อมไม้
โอ้
ก็ลองให้ดูลอง
อันนี้บ้านเลขที่เราใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ของหนูหมดเลย อันนี้หนูออกแบบหมดเลยนะ หนูภูมิใจมากเลยกันนะ ก็จะเถียงกันทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้ เขามอมแมมจะมันลุยกันมอมแมมกัน
สบู่หรืออาบน้ำอาบน้ำครีมอาบน้ำ
อ๋อ
อันนี้
ตามธรรมชาติของเขาแบบนี้
ตามธรรมชาติ เราก็ไม่ได้ทิ้งทุกอย่างของเขาที่ใช้ได้หมด
น้องชื่ออะไรเนี่ย
หนูชื่อยอดขวัญอุจวาทีค่ะ
นางยอดนางยอดขวัญ
นางค่ะนาง
สกุล
อุจวาที
อ๋ออุจออาจะนะ
ค่ะอ๋อลองเล่าไปอะไรอย่างเงี้ยทีนี้หนูหนูด้วยความที่หนูเป็นอสมหนูรู้ว่ามันมันถ้าจะทานในปริมาณที่
อืม
มากมันมันน่า วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ที่ที่เอ่อวิสาหกิจชุมชนขุนด่านจังหวัดนครนายก พี่เขายังบอก
อื
ซูซี่อันนี้ก็วิธีการเอาออกมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งหนูก็จะตั้งฐานให้เขาเลย
ม อืม
ให้เขามาทำแล้วก็แบ่งออกมาครึ่งนึงแบ่งมาส่วนหนึ่ง
สบู่งี้ก้อนเท่าไหร่คะ
ก็ละสี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ สบู่สี่สิบ
ค่ะก็ ที่หันมาสนใจเลี้ยงชันโรงนะคะ เพราะว่าเราเป็นพื้นที่ติดต่อกับฝั่งอัมพวา ทางฝั่งอัมพวาเขาเลี้ยงมาก่อน แล้วเราก็ไป ด้วยอาชีพของหนูขับรถพ่วงข้างขายห่อหมกนะคะ หนูก็เข้าไปตามบ้านแล้วหนูก็ไปเห็นว่าเอ้ยเขาเลี้ยงอะไรกันที่เป็นกล่อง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 จากการพูดคุยค้าขายห่อหมกของเราเนี่ย แล้วก็ได้ไปสืบทราบมาว่า เออเขาเลี้ยงไอ้ตัวชันโรงแล้วก็เฮ้ยมันเหมาะมันเหมาะกับตัวหนู มันเหมาะหนูก็ยังคงขายของได้ปกตินะคะ แล้วหนูก็ยังสามารถเลี้ยงชันโรงได้ เพราะเดิมทีเรากลับมาดูที่บ้านเราแล้วเห็นแล้วว่าว่ามีมีชันโรงอยู่ตามเสาบ้านมีตามบันไดบ้าน เราก็เลยเริ่มจากต้นทุนที่สามร้อยบาท ซื้อกล่องเปล่ามาค่ะ แล้วก็มาต่อ โดยวิธีการต่อเราก็ ต่อแบบชาวบ้านธรรมดาเอาสายยางต่อออกมาเลย แล้วก็ปัจจุบันเราก็ใช้เวลาใช้เวลาณปัจจุบันเนี้ยเราเราก็มีชันโรงนะคะ ที่เป็นของตัวเราเองแล้วก็ฝากไว้กับวิสาหกิจชุมชนอื่นๆ เข้าร่วมธนาคารชันโรงอีกนะคะณปัจจุบันที่อยู่ที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยประมาณห้าร้อยหลังที่เป็นกล่องกล่องเลี้ยงนะคะ ไม่ใช่เป็นรังธรรมชาติ แล้วก็มียังฝากไว้ที่วิสาหกิจชุมชน ไม่ว่าจะเป็นขุนด่านจังหวัดนครนายก ทางฉะเชิงเทราทางอะไรอย่างนี้ก็ ทางทางทางที่นครนายกนี่ก็ประมาณสองร้อยลัง แล้วก็จะมีธนาคารชันโรงในชุมชนอีกนะคะ เพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนมีรายได้นะคะ แล้วก็เรียนรู้รักปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการลดใช้สารเคมีค่ะ ในในส่วนผลผลิตนะคะ และการสร้างรายได้จากตัวชันโรงเนี่ยหนึ่งเลยอ่ะเราสามารถสร้างรายได้จากการขายความรู้ค่ะ แล้วก็สองอ่ะพอเราสามารถเก็บเป็นเก็บผลผลิตเขาได้ เป็นตัวน้ำผึ้งเราก็จะเก็บน้ำผึ้งมาจำหน่ายไปในการบริโภค แล้วก็ยังเอาส่วนของน้ำผึ้งนะคะ มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีของหนูก็จะมีสบู่สบู่ก้อนนะคะ สบู่น้ำผึ้งชาโลง แล้วก็จะมีสบู่เหลวน้ำผึ้งชาโลง แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่ทำเพื่อบริโภคนะคะ ก็จะมี น้ำผึ้งชาโลงที่แบบไม่ได้ผสมอะไรเลยเป็นตัว original สายพันธุ์ขนเงินนะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งชาโลงหมักบ่มสมุนไพร มีหมักบ่มฝักวานิลา ในส่วนถึงในส่วนของการแปรรูปผลิตภัณฑ์นะคะ เราก็ได้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะคะ หมู่บ้านจอมบึงนะคะ เข้ามาช่วยส่งเสริมในการ พัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ มีพี่ๆนะคะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องการพานดไปอบรมต่างๆอย่างที่ผ่านมาก็มีเมื่อปีที่แล้วเราไปอบรมกันที่จันทบุรีแล้วก็ไปเอาความรู้จากของจันทบุรีนะคะมาใช้ปรับปรุงใช้ให้เหมาะสมและครั้งล่าสุดนะคะที่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะที่ที่จะถึงเนี้ยเราก็ไปนัดเจอกันการเพาะเลี้ยงนางพญาค่ะที่วิสาหกิจชุมชนขุนด่านจังหวัดนครนายกค่ะวัสดุวัสดุที่เราใช้เลี้ยงนะคะเดิมทีก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ธรรมชาติเลยเราเอามาเลี้ยงเอาเอามาล่อเขาไว้ก่อนก่อนที่จะนำเขามาลงรังลงรังเลี้ยงนะคะก็จะมีรังเลยก็จะมีรูปแบบต่างๆมากมายซึ่งซึ่งหนูจากจากการทดลองของหนูแล้วนะหนูชอบที่สุดทำงานง่ายที่สุดก็คือจะเป็นรังในรูปแบบของกล่องขนาด เอ สี่ อะค่ะ อ่าแล้วก็รังรังที่เราสามารถนำนำมาใช้ได้นะคะ ที่จากวัสดุธรรมชาติทั่วไปก็จะเป็นกระบอกไม้ไผ่ กระบอกเคี่ยวตาลพระองค์น้ำตาลกะลามะพร้าวเอาอย่างที่เห็นตามในบ้านเนี่ย เอ่อหม้อหม้อเก่า กาเก่ารถมอเตอร์ไซค์น้องสามารถอยู่ได้หมดเลยค่ะก่อนที่โน้ตจะนำเขามาทำประโยชน์เพื่อลงรังแล้วก็ สร้างรายได้ต่อไป
คือตอนเนี้ยรอบบ้านเนี่ยมีหมดเลย
มีหมดเลยค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฐานฐานรองฐานรองกระถางต้นไม้ก็มีมีรองเท้าที่พี่เห็นอยู่น่าจะมีเก็บภาพไปบ้างแล้ว
อืม อืม ก็อ่าแสดงว่าบริเวณเนี้ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่มีสารเคมีเลย
ค่ะชันโรงเป็นตัวชี้วัดเลยค่ะถ้าชันโรงสามารถอาศัยอยู่ในได้ขนาดนี้นะคะแน่นอนย่อมที่นี่ถ้ามีก็ต้องน้อยในในรัศมีสามร้อยเมตรค่ะ
ครับ อืม
ต้องไม่มีแน่สารเคมี
ครับ อืม
เหรอ
ใช่อ่ะทั้งที่หนูอ่ะใกล้ชิดเอาพ่วงข้างเนี่ยรับผู้ป่วยแล้วใกล้ชิดกับผู้ป่วยมากเลยนะแล้วด้วยความที่ว่าเนี่ยหนู ห่อหมกก็ขายไม่ได้อะไรก็ขายไม่ได้แถมตัวเองต้องมาโดนแอลกอฮอล์ทุกวันทุกวันผิวหนังแห้งมากหนูทำสบู่ใช้เองเลย
อืม
อืม
เราก็ไปได้รับความรู้มาจากกลุ่มกศนเขาก็เอาเอาน้ำผึ้งปกติทั่วไปนี่แหละมาทำ